เราจะว่าฟังเด้อ
ครับ
อันนี้แค่ความฝันเด้อจักฝัน หลับหลับตื่นตื่นคือคล้ายๆกึ่งหลับกึ่งตื่นนี่แหละ
ครึ่งหลับครึ่งตื่น
อืม ตั้งที่แม่นความจริงตั้งที่บ่แม่นความจริงนี่แหละ
ครับ
บ่น่ะได้ยินแต่เสียงเนี่ย เพิ่นมากระซิบใส่หูซื่อๆ
ครับ นมัสการครับผมพระอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรคนมีโชค อ๋อหายหน้าหายตาเลยนะ
โอ้ยหายไปมือเดียวนึง
แต่แล้วหลวงพี่ว่ามันเศร้าคู่มือเลยไหม
ป้าดแสดงว่าคิดฮอดคนมีโชคแห้ง
บอกคิดฮอดมันสบายหูนะ
<laughs> โอ้สบายหู แมนบ่ครับ คันคันสบายหูนี่บ่อยากเห็นขึ้นมาโชคคือโทรหาสันนะ
โอ้ยโทษแพงเสนอโทษบอก เงินมาสิ้นละ
นั่นเห็นว่าคันโทรหานี่แสดงว่าต้องมีที่เด็ดแน่ๆเลยมือนี่ผมคิดว่าดินี่
บ่มีโทษคือว่าไปใส่มาใส่ก็บ่เห็นหน้าเห็นหนวด
อ๋อ
ว่ามันบ่สำบายเลยโทษถามบ่ซื่อนี่ล่ะ
ครับ ครับ แต่ว่ากับบ่ค่อยสำบายอีหลีครับอาจารย์ช่วงนี้
เนาะ จะเป็นที่อาจารย์เด้อ
เป็นเป็นหลายโรคครับ
มันโรคบ่
วันละหลายโรค ไม่เมื่อยจังไรบ่ครับอาจารย์ช่วงนี้ เมื่อยทั้งกายเมื่อยทั้งใจเป็นโรคไอ้นั่นนะแม่ครับอาจารย์น่าเป็นห่วงโรคนี่
โรค โรคซับจาง
แม่นพระอาจารย์คือหูครับ
โอ้ ยเบิ่งหน้าตาแล้ว
พระอาจารย์
คนเฮาส่วนมากก็เป็นโรคนี่แหละ
ต้อง ผมหวัง
ถ้าบางครั้งพระอาจารย์นี่ก็เป็นเนาะ โรคนี่นะ
โรคซับจางบ่ครับ มีความหวังกับพระอาจารย์คักเจดีครับกับปู่ภูมิกับปู่ตะบะขาวคักเจดีงวน
เออแม่นอยู่บ่ อย่าปาก หวานปานนั้น กันว่าเสียปูพุ่มเสียปูเขากูบ่เห็นมันรวยจากเสียมันบอกถึงว่าอยู่นี่ กันถามออกออกออกยามไหนว่าถึงว่าอะไรก็ไม่โชคขาดทุนหลวงพี่เย่ยืนบ่
โอ้
จำพ่อจะได้เปลี่ยนรถเดี๋ยวจะอยู่น้ำอยู่น้ำอยู่นี่
จังว่ารถกัโอ้ยฝนตกมาจากน้ำหัวเขาได้จังไรโฮง น่องเต็มพื้นอยู่พระอาจารย์
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนงวดนี้
หาหม่องหัวหาจังไดก็หาบ่พอ
ไปเปลี่ยนงวดนี้
เปลี่ยนหยัง
เอาคันนี้มาจอดไว้วัดมาถวายวัดเอาคันไม้รถ
เปลี่ยนรถนะ แม่นบ่ครับ
งวดนี้แม่น
คนนี้เลยบ่ครับ
เออ
ป้าพระอาจารย์คือทรงมั่นใจครับแต่ครับ
เอ้า
เดี๋ยว อย่าฝ้าวครับลืมเป็นยังไงครับตอนนี้หายดีแล้วยังครับ
โอ้ กระดิกขาได้แล้ว
กระดิกขาได้แล้ว
มันกับมันยังขัดขัดอยู่นะแต่ว่ามันยางได้แล้วจริงๆนะ
อืม
แต่ว่ามันหายไปตั้งในร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ
ครับผม
เพราะว่าบ่ได้คนมาซอยคนมาหยังเราลุกขึ้นเองได้นะ
ครับ
เพราะว่ามันขัดขัดอยู่เลยบ่ได้ไปช่วงนี้บ่ได้บ่ได้ไปบินบาตมันขัด
ครับ ย่างยาก
ให้มันให้กาว่ามันร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องสิไปจังซี่นะ
อืมโอ้จังไดพระอาจารย์ก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยครับขาดบ่ได้เด้ครับ
มันออกซุมื้อนี่ นอนอยู่ในกุฏิกับเตะนั่นเตะนี่อยู่ไหม
โอ้ยใครเพิ่งกับพ่อล่ะครับสันสีซ้ำนั่นพระอาจารย์ต้องนี่ครับจ็อกกิ้งอ้อมโบสถ์นี่ครับ
บ่โอ้เสียแรงมันไปเศร้าตัวนี้มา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 แรงเป็นหมู่นี่เด้อ
<laughs> จ็อกกิ้งอ้อมโบสถ์
เออ
อ้อมลานวัดนี่
พระอาจารย์เฮ็ดได้แต่ว่าคนมีโชคต้องมามาผ้าแลน ผ้าจ็อกกิ้งเออในแน่นอน
โอ้ยคนมีโชคไป ตัดหญ้าแบกหามหญ้าก็ออกกำลังกายพอแห้งแล้วครับ <laughs> มาแลนอีกคือสิบ่ไหวแต่ว่าก็ถือว่า ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนาะใกล้จะปกติแล้ว
เออ ตั้งแต่เต็มร้อยแล้ว
ครับพระอาจารย์ต้องต้องพยายามลดน้ำหนักให้ได้ครับจากร้อยกิโลนี่ต้องเหลือสักประมาณหกสิบ
ไปว่าร้อยกิโลเดี๋ยวนี้
ร้อยกว่าเลยเหรอครับ
โอ้ยอันว่าบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังบ่หุ่นจังสิไปฮอดร้อย
เอ้า ผมหามมือนั่นคือหนักคักเทศนะ
หนักมันยังแปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด โอ
น้ำหนัก้
บุ้ยมือนั่นเนาะกับพระอาจารย์ปริศนาขนาดมิตรภูสันสันเนาะยัง
บ่ปวดตันเนาะอาจารย์พิจารณาก็สั่นตัว
เกือบ <laughs> ยังเกือบอะไร
แปด
ยกพระอาจารย์มาขึ้นอยู่
แปดสิบเอ็ดกิโล
แปดสิบเอ็ด
แสดงว่าน้ำหนักน้ำหนักเพิ่มดินี่
ครับ
แต่ช่วงนั้นสร้างมันจะได้อยู่มันเจ็ดสิบแปดนี่แหละ
ครับ
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบแปดอยู่เรื่องนี้แหละ
ครับ
บัดนี้มันสั่งเมื่อวานนี่กันพวกอันอสมเพิ่นมา วัดความดันมาอย่างนั้นนะเมื่อวาน มาอยู่วัดนี่แหละมาวัดความดันมาวัดชั่งน้ำหนักที่นี่แหละ
เดี๋ยวนะครับอาจารย์ ปกติเจ็ดห้าเจ็ดแปด
อืม
ตอนนี้แปดหนึ่ง
อืม
อันนี้สองตัวล่างบ่ครับนี่ให้จังไหน
น้ำหนักน้ำหนัก ที่ไปตีได้สองตัวล่างสองตัวเริ่มอยู่หั่น
น้ำหนักบ่ครับ
เออ
เอา
เพราะว่าเพิ่นว่าอันอสมเพิ่นมาวันตรวจเมื่อวานมาตรวจความดันพร้อมมันน่ะ
เจ็ด ครับ ครับผม
ความดันก็ปกติเบาหวานยังบ่มีหรอก
อ๋อ
นะ
เอาก็คือสรุปนะครับเนาะเจ็ดห้าเจ็ดแปดและแปดหนึ่งบ่แม่นสองตัวล่างนะครับพระอาจารย์บอกน้ำหนักซื่อๆครับเพราะฉะนั้นบ่ต้องจับครับผม
น้ำหนัก
<laughs> เอาพระอาจารย์
ว่า
ที่โทรหานี่แสดงว่ามีความเคลื่อนไหวมีความคืบหน้า
เป็นโรคเป็นโรคก็เลยโทรหา
อ๋ออ๋อ
<laughs>
สามมือเลยครับพระอาจารย์ตั้งแต่บ่ได้ไอ้นี่พระอาจารย์ต้องมีบังล่ะปูต้องมาย่ำมาเน้นบังที่เดี๋ยวนี้ครับคิดว่า
เอา มันมาเน้นหยังเพิ่นมาเน้นหยัง เจ้าจึงแต่ว่าเพิ่นมาเน้น พระเจ้าก็เอาซะความมีโชคจัดการเองรถสนะ
ก็ท่าน
<laughs> กันสิกันสิรู้จักคนมือเพิ่นมาเน้นมัน
<laughs> เอาจากแล้วแต่พระอาจารย์โทรหาปกติน่ะจะยังมีความเคลื่อนไหวแล้ว
อ๋อมันก็มีจักหน่อยอยู่นะเดี๋ยวจะว่าฟังเด้อ
น่ะเห็นบ่ ครับ
อันนี้แค่ความฝันเด้อจักฝัน หลับหลับตื่นตื่นคือคล้ายๆกึ่งหลับกึ่งตื่นนี่แหละ
ครึ่งหลับครึ่งตื่น
อืม ตั้งสิแม่นความจริงตั้งสิบ่แม่นความจริงนี่แหละ
ครับ
บ่น่ะได้ยินแต่เสียงเนี่ย เพิ่นมากระซิบใส่หูซื่อๆเพิ่นบ่ได้บอกตัวเลขดิ
ครับ
แต่มันมาบอกว่าอย่าลืมตัวเก่าเด้อ
อย่าลืมตัวเก่า
ซ้ำนี่ล่ะ บาดนี้ไปแต่ผมบ่ได้ว่าได้ยินตัวเก่าเลย มานั่งพิจารณาตัวเก่ามันก็สิตัวเก่ามันมันก็หลายตัวเลยกันว่าตัวเก่ามันบ่ล่ะ มึงจะว่าลืมตัวตัวเก่าของงวดที่แล้วเด้อบ่
มองในสองอย่างตัวเก่าของงวดที่แล้วที่ปูมาให้ไว้กับตัวเก่าที่ออกงวดที่แล้ว
อืม
ครับถ้าตัวเก่าที่ออกงวดที่แล้วนี่ก็คือ อ่า
เจ็ดสอง
แปดเจ็ดสองกับสามศูนย์
มัน มันสิออกซ้อนกันสามงวดเลยเนาะมันบ่ คันออกมาจาก
โอ้ถ้าออกเจ็ดสองสามงวดติดนี่ โอ้
แต่ว่านี่บ่ฮู้จักว่าตัวใดแต่เพิ่นว่าจะลืมตัวเก่าเด้อ
อย่าลืมตัวเก่า
แต่ว่าบัดนี้พิจารณาพิจารณาแล้ว ถ้าว่าจะลืม เลขงวดเก่างวดงวดบางหนึ่งหั่นมันก็จะมีแค่สองตัวบ่
มีสองหางครับ
มีสองหนึ่งเก้ากับ
กับหนึ่งสามเจ็ดตัวเลขที่ปูให้ไว้
อืมนั่น อืมถ้าถ้ามันปูกับอันปลาขาวเดินมาซ้ำนี่
ครับ
อันนี้จำมันจำเสียงคือจำจำเสียงบ่ได้นี่แหละจำเสียงเพิ่นน่ะ
ครับเอาเดี๋ยวเอาเลขตัวเก่าให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งจักหน่อยก่อนครับผม อันนี้คือ
นี่คือความฝันนี่สิหรอกคือนั่นซื่อๆหรอกบ่ได้ว่านั่นหรอก
ครับ เป็นความฝันเด้อครับ ถ้าตัวเก่านี่ถ้าจะหมายถึงตัวเลขที่ปูให้ไว้ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขตัวเก่าจะมีอยู่สองตัว เด่นๆก็คือ สองหนึ่งเก้านี่ล่ะ สองหนึ่งเก้า ที่ปูเพิ่นให้ไว้กับหนึ่งสามเจ็ด นะครับกับหนึ่งสามเจ็ดแต่ว่าตัวเลขโค้งสุดท้ายเนี่ยหนึ่งหนึ่งเก้านี่
มันน่าว่าแม่น
บ่น่าแม่นตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นที่เฮาแปล
อืม อืม
ที่เฮาแปลแต่ว่าตัวนี้ที่ปูเพิ่นให้เลย
อืม
มีหนึ่งสามเจ็ดกับหนึ่งสามเจ็ดกับสองหนึ่งเก้านี่คือเลขตัวเก่า นะครับถ้าหมายถึงว่าเลขตัวเก่าตัวเก่านี่
งวดที่แล้วที่เพิ่นบอก
งวดที่แล้วที่ปูพุ่มกับปูตาปะขาวมาให้ไว้
เพราะว่างวดนั้นงวดนั้นมันมันมันเข้าสามมันบ่เข้าสามตัวตรงมันบ่
นะครับ ครับแต่ว่าพระอาจารย์ถ้าพูดถึงนี่ พระอาจารย์เบื้องอันนี้ เลขปูตาปะขาวที่ปูตาปะขาวเคยให้ไว้ครับ มันออกทุกงวด ตั้งแต่สิบหกเดือนสี่นี่ เพื่อนให้แปดหกศูนย์มันออกศูนย์หกเพื่อนให้หกแปดห้ามันออกหกห้าเพื่อนให้เก้าศูนย์เก้ามันออกเก้าเก้าเพื่อนให้แปดเจ็ดสองมันออกเจ็ดสองล่าสุดงวดที่พันห้าปูตาปะขาวให้หนึ่งสามเจ็ดแต่ว่ามันบ่ออก
อืม
เอาเลขตัวนี้มาออกสามตัวตรง
อืม
หรือว่าจะเป็นตัวเก่าแบบนี้บ่หนึ่งสามเจ็ดนี่บ่นี่จังไดสันดิ
จักอันนี้ก็อันนี้พระอาจารย์ก็บ่ฮู้แล้ว
ครับ
เพราะว่ามันมันได้ยินแต่ซ้ำนั่นจังซี่นะเพิ่นบ่ได้บอกตูเป็นตูเป็นตูมานะ
ครับเพิ่นบอกแต่ว่าอย่าลืมตัวเก่า
เออเท่านั้นล่ะ
อืม เอาอันนี้ก็คือตัวเก่าเนาะครับตัวเก่าตัวเก่านี่ก็ จะหมายถึง คิดว่าถ้า ไม่ใช่ เลขที่เพิ่นให้ไว้ งวดที่ผ่านมา ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่มันออก งวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่า อันนี้ก็ คิดว่าเป็นอันนี้เนาะ <laughs> งี้จะได้เนาะ
คิดนั่นล่ะ จักสิคิดว่าจั่งใดบ่วันนี้เฮาบ่รู้จักอีหลี
ครับ
อืม
เอาเดี๋ยวผมเขียนใส่หนีไว้ตัวเก่า งวดที่แล้ว ตัวเก่างวดที่แล้ว
เพราะว่าสองเก้ามันก็ติดกับตัวตัวตัวใหม่ของปู่ภูมิอยู่แม่นบ่งวดนี้
สองกับสองเก้าแมนครับติดสองเก้าติด
คันคันเพิ่นมันสองเก้าติดนี่หลวงพี่คิดอันพระอาจารย์คิดว่านี่ตัวนี้เป็นนี่ หลวงพระอาจารย์คิดว่าหนึ่งสามเจ็ดนี่แหละ
คิดว่าหนึ่งสามเจ็ดมันป่ะครับ
อืมเขียนตัวเดียวรถ
อย่าลืมตัวเก่า
เพราะว่าสองเก้ามันมีเราอยู่ในหันน่ะ
อย่าลืมตัวเก่า
เนี่ยเพิ่นบอกซ้ำนี่แหละเพราะว่าเพิ่นบ่บอกตัวเลขแต่ว่าบอกเฮามามามา คิดสันนิษฐานเอา พระอาจารย์ก็เลยคิดว่าเป็นนาที่เป็นสามหนึ่งเจ็ดเพราะว่าสองเก้า มันมีแล้วจริงๆนะ
เอานี่ อาจารย์เขียนไปโหลดครับให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งโหลด
เออเพิ่นเดียวตัวตัวเก่างวดวงนึงมาออกตามตัวตรงดีบ่ทั้งหมด
เดี๋ยวนะครับ ปั๊บ ให้เบิ่งเพิ่นเบิ่งชัดๆ เอากะสรุปรวมนะครับอาจารย์เนาะ
มันก็เท่านั้นแหล้วมันเพิ่นของของของเพิ่นเว้าซ้ำนี่เนาะ
ครับ
มันบ่ได้เว้าหลายเนาะ
ล่าสุดฝันล่าสุดอ่าเมื่อคืนว่านนี่บ่ครับ
มัน มันฝันมันคือจะเครื่องรับเครื่องตื่นนี่
อ๋ออ๋อครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วก็มีเสียงกระซิบมา
อืม
นะครับเมื่อคืนวันพระมันบ่ครับ
เมื่อวาน ว่าน ว่านนี่มันเลยขึ้นเนี่ยเมื่อคืนนี่ละ
เมื่อคืน
อืมวันพระ
นะครับ ก่อนหน้านั้นปู่ตาปะขาวให้ไว้ก่อนมาเขียนใส่หม่องเกาปู่ตาปะขาวนะครับก็คือเขียนไว้ตรงประตูกุฏิครับ บานกระจกอะครับ เก้าสองหกนะครับเก้าสองหกปู่ตาปะขาวมาก่อนเลยตั้งแต่ตองวดพระอาจารย์จับให้สองเก้านะครับพระอาจารย์จับให้สองเก้า บานี้ปู่ผู้มา ปู่ผู้มาขึ้นแรกบอกว่า เลขยุรถอ่าเลขยุรถก็เลยเขียนทะเบียนรถไว้ก่อนครับขึ้นแรกเพิ่นบอกว่าเลขยุรถนั่นล่ะว่าซั่นไปเบิ่งเอายุรถอ่าเพิ่นว่าจังซั่น ก็เลยเขียนทะเบียนรถไว้สามสองห้าหกนะครับแต่ว่าคืนต่อมาครับ คืนต่อมา พระอาจารย์เห็นปูย่างไปทางกุฏิแล้วก็ไปผ่านออกไปแต่ว่าบัดนี้พอมาเบิ่งอยู่รถครับเห็นตัวเลข แดงจึงครึ่งอยู่สามตัวคือเก้าศูนย์เจ็ด นะครับก็เลย ขาขีดขาทิ้งเลยทะเบียนรถก็เลยจับเป็นเก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็สองตัวจับศูนย์เจ็ด นะครับนั่นคือก่อนหน้านี้ครับแล้วก็ความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับ อาจารย์ไข่ครึ่งหลับครึ่งตื่น นะครับ สิว่ารับกับบ่หลับสิว่า ตื่นอยู่กับบ่ตื่นกำลังสลึมสลือนะครับเสียงกระซิบมาบอกว่าอย่าลืมโตเก่า อย่าลืมโตเก่า
ตัวเก่าจะเป็นตัวไหน
ครับตัวเก่าก็บ่แน่ใจว่าเป็นตัวเก่าที่ปูให้ไว้งวดที่แล้วบ่ถ้าเป็นตัวเก่าที่ปูให้ไว้งวดที่ผ่านมาปูตะปะขาวให้ไว้หนึ่งสามเจ็ดนะครับ ปู่ภูมิให้ไว้สองหนึ่งเก้า นะครับ แต่ว่าถ้ามองเลขของปูตาปะขาวจากที่เพิ่นให้มาครับ เพิ่นให้ไว้นี่มันจะออกทุกงวดนะครับออกทุกงวดออกทุกงวด งวดนี้ออกสองรอบนะครับรอบแรกออกเจ็ดออกสองเจ็ดสอง ตรงงวดออกเจ็ดสอง บาทนี้งวด ล่าสุดวงหนึ่งปูให้หนึ่งสามเจ็ดบ่ออกแต่เอาแปดเจ็ดสองมาออกสามตัวตรงๆเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นตัวนี้ที่ยังไม่ออกนะครับแล้วจะมาออกงวดนี้ นะครับเป็นไปได้บ่นี่ก็ล่องซอยกันพิจารณาเบิ่งครับผมโอ้คลิปนี้ มีต้องให้ต้องใส่ วิจารณญาณจักกันหน่อย <laughs> ให้ใส่ความคิดจักหน่อยว่าโตเก่าหมายถึงอันใดนะครับแต่ว่าอีกถ้ามองอีกแง่หนึ่งโตเก่าเนี่ย โตเก่าที่มันออกงวดที่ผ่านมามันออกแปดเจ็ดสองกับ สามศูนย์ นะครับหรือว่าจะเป็นตัวเก่าตัวนั้นกะบ่หูคือกันนะครับอันนี้ก็ลองคิดเอาเองครับผม ถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับ
ถูก
<laughs>
มันเป็นที่ใด
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนี่ครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด อีกสี่มื้อครับเลขออก
แม่น
เลขออกวันที่หนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดบ่มีเนาะต้องเป็นวันที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
รอเบิ่งวันที่สามสิบวันที่มาแม่นน่ะที่ว่าอย่าลืมตัวเก่ามันเป็นตัวใดจะคันคันเพิ่นมาบอกกันคันเพิ่นบ่มาบอกก็คือจบโลด
ครับ ถ้าปูบ่มาบอกคือจบให้คิดเอา
คิดเอาเพราะว่าเพราะว่าพระอาจารย์ก็บ่ฮู้เด้
ครับ ครับ
นั่นน่ะ
แต่ว่าถ้าวันที่สามสิบปูมาบอกว่าเป็นตัวใดก็จังค่อยว่ากันเอาบาทนี้โอ้เด็ดเด็ดเด็ดคลิปนี้ เด็ดแต่ว่าคิดบ่ออก <laughs>
อันนี้ก็เว้าตามที่นั่นนี่มากนี่ยินมากนะ
ครับบอกสู่ฟัง
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เว้าเป็นตัวยังตัวใดเนาะเนาะ
ครับเพิ่นให้เป็นปริศนา
ก็เลยเว้า อืมก็เลยวางซั่นเจ๊จังได๋ละ
ครับ ปู่ให้เป็นปริศนาบอกว่าอย่าลืมโตเก่าครับผมเก่าใดกะบ่ฮู้คือกันนะครับ
ถ้าเก่าใดนี่คันเฮาก็คันเฮาพิจารณานี่มันก็ไม่ตัวเก่างวดที่แล้ว ที่เพิ่นให้ไว้
ครับ
ถ้ามันเฮาคิดนะ
ครับ
นั่นล่ะแต่ว่าเออแต่ว่าอาจารย์คิดนะ
ถ้าพระอาจารย์คิด ครับ
แต่ก็สิบ่คิดใช้ของปู่ภูมินี่เลย ถ้ามันพระอาจารย์คิดนี่
ครับ
อาจารย์คิดแต่ใส่ตัวเดียวของปู่ชีพขาวรถผู้ปะขาวรถ
โอ้ของปู่ปะขาวเลย
คือหนึ่งสามเจ็ดครับ
คือหนึ่งสามเจ็ดเลย พระอาจารย์สิคิดใส่หนึ่งสามเจ็ด
อืม
อ๋อพระอาจารย์ที่ว่าที่ว่าเสียงนี่บ่เป็นเสียงปู่ภูมิ
อืมอืม
แต่ว่าเป็นเสียงปู่ตาปะขาวหรือเปล่าบ่ฮู้เพราะว่าปู่ตาปะขาว
บ่บ่บ่ได้ยินเสียงปู่ปะขาวเลยเจ้า
บ่เคยได้ยินจากเทื่อ อ๋อ ไม่ใช่เสียงปู่ภูมิแต่ว่าเป็นเสียงของ ปู่ตาปะขาวหรือเปล่าบ่ฮู้เพราะว่าปู่ตาปะขาวบ่เคยมาพูดคุยสนทนาจักเทื่อเพิ่นมีแต่มาเขียนเลขใส่ประตู
น่าก็ไปรถ
ให้ว่า หนึ่งสองสามสี่ห้า หกงวดที่ผ่านมานี่มาเขียนไว้หม่องเดียวเลย บ่ได้ไปเขียนหม่องอื่นพร้อมบ่ได้ไปเขียนใส่รถใส่ๆมาเขียนแต่ประตูกุฏิอย่างเดียว
อ๋อตัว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 
นะครับหกงวดแล้วตั้งแต่ปู่ตาปะขาวมาเขียนนี่ นะครับ เอากะโอ้ ชัดเจนแต่ก็ไม่ชัดแจ้ง
อืม อันนี้ก็บ่ฮู้นะพระอาจารย์ก็บ่ฮู้คือกัน
ครับผม เอาโอเคครับอาจารย์
แต่ว่าล่อล่อล่อเบิ่งว่าเพิ่นสิมา
ครับผม
สิเพิ่นสิมาบอกอีกบ่เสียงเก่านี่
ครับ
เท่านั้นล่ะ
ครับ นะครับ
ถ้าเพิ่นบ่มาเสียงเก่าบ่มาใจหูอีกคือว่าเราจะพิจารณาเอาเองตัวนั้นบ่ฮู้บ่ฮู้พระอาจารย์ก็บ่ฮู้กัน
ครับ ครับ
นะ
ต้องให้ปูมาบอกค่อยสิฮู้
อืมอืมแม่น
นะครับ แต่ว่าถ้าให้พระอาจารย์คิดพระอาจารย์คิดว่าหนึ่งสามเจ็ดอ่า
แม่นเพราะว่า มันบ่แม่นเสียงปู่ภูมิเนาะ
ครับ
ถ้าบ่เป็นเสียงปู่ภูมิก็สิมีผู้เดียวตัวบัดสิมาบอกอยู่นี่
ครับ
แต่มีปู่บักขาวกับปู่ภูมิเพิ่นก็ปู่ภูมิมันเพิ่นมาด่าพร้อมนะห่างเที่ย
ครับ
จังซี่นะ ก็ปู่ภูมิบ่แม่นหรอกเสียงบ่แม่น
ครับ
หนึ่งสามเจ็ดกันพระอาจารย์คิดว่า
ครับแต่ว่า
อันนี้คิดซื่อๆเด้อ
ครับ
ว่ามันบอกไปให้ไปนั่นดิคิดซื่อๆ
ครับ อ่ะโอเคครับพระอาจารย์ตอนนี้ก็
โอ้คันได้แล้วโอเคครับอาจารย์รถคันได้ปั๊บคันได้เว้ย
เตรียมตัดสินนี้อย่างเดียวที่ผ่านอยู่เลยตัวเลข ความฝันก็ได้แล้วเนาะ
มารถงวดหน้าดึงไปสักสี่ชั่วโมงนี่นะ อย่าตีขิ้งไปใส่อยากได้ก็ถ่าไม่อยากได้ก็บ่ต้องถ่าอยู่ว่ากันละ
เอา ได้แล้วก็สิ่งนี้อย่างเดียวครับ
อ่ามีก็มีซ้ำนั่นละ
ครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับ
ก็รอ รอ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 เบิ่งมือนั่นน่ะ
ครับผมขอบคุณพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุเจริญพร
ครับ